ข้าคือ Rob Lucci แห่ง CP9 ไปไหน เปิดคอม อ๋อได้เลยน้อง เดินผ่านกูไม่ให้เกียรติ Rob Lucci เลยใช่ไหม <laughs> กายาเหล็กจ้า ดัชนีเหล็ก ท้าวายุ เชี่ย แม่งร้อนชิบหายสัตว์ จักจี้คอชิบหาย แม่ง วิกอะไรวะเนี่ย60 บาทนะซื้อมาจากไดโซวิกเนี่ย ไปหาซื้อกันได้ถ้าต้องการก็ประเด็นคือแม่งคันคอดินี่คือโจทย์ยากเลยเฮ้ย นะครับผม โอเค เกมนี้ชื่อเกมว่า One Piece Bubble Rush ครับผมนะผมเป็นเรื่องของ Rob Lucci นะครับผมนะที่อยู่ในเรื่องของหน่วยกองข่าวลับครับผม CP9 นั่นเองนะครับผมโอเค มาเริ่มกันดีกว่า
โซ ดัชนีเหล็ก
ผมต้องบอกก่อนนะผมว่า Rob Lucci เนี่ยเขาคือเป็นคนที่อยู่ในหน่วยข่าวกองลับของ CP9 ครับผมแล้วก็เป็นผู้ใช้พลังผลปีศาจสายโซออนครับผมผลเนโกเนโกะนะครับผมนั่นก็คือเป็นโมเดลเสือดาวครับผมนะเขาจะสามารถแปลงร่างเป็นเสือดาวได้ครับผมนะแล้วก็เขาเป็นคนที่มีวิชาลับ6รูปแบบครับผมนะก็คือจะเป็นแบบว่าพวกกายาเหล็กอย่างเงี้ยครับผมนะ
กายาเหล็กอุสกิ
ท้าวายุอะไรเงี้ย
ขาวายุ
ดัชนีเหล็กครับผมนะ
ดัชนีเหล็ก โอเรน
คือแบบว่าแข็งแกร่งมากฝึกมาแบบค่อนข้างที่จะโหดสัสๆครับผมนะมีทั้งการเคลื่อนไหวโซแบบฟุบฟุบฟุบ
โซ
แหมวับได้ครับผมแล้วก็มีแบบว่าเป็น air walk ครับผมเดินแบบซุ่ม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 แล้วก็โซอะไรเงี้ยคือแบบโคตรสุดยอดเลยครับผมนะเราต้องพูดพร่ำทำเพลงครับผมนะเรามาดูเรื่องของ skill ของ Rob Lucci ก่อนอันแรกก็คือจะเป็น Finger Pistol ครับผมนะก็คือเป็นกระสุนนิ้วนั่นเองหรือว่าดัชนีเหล็กนั่นเอง Yellow Lotus ครับผมนะแล้วก็เป็นSix Power Supreme Six King Pistol อันนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่าวิชาลับ6รูปแบบครับผมหมัด6ราชาปุ้มเข้าไปนะครับหรือว่าเป็นภาษาอังกฤษก็คือจะเป็นหมัดกระสุน6ราชาครับผมนะ ถ้าหากว่าเป็นภาษาอังกฤษนะเขาแปลกันแบบนี้ครับผมนะส่วนที่ผมได้มา3ตัวนี้คือผมต้องบอกเลยว่าคือโคตรตกใจและโคตรดีใจครับผมนะผมเติมกับ Rob Lucci เสียไปประมาณ 2,000 บาทนะครับเสียไป 2,000 บาทแต่ว่าคลิปที่เติมเนี่ยคือบินไปแล้วนะบินไปพร้อมคลิป Free Fire และ PUBG Mobile นะครับ ประสิทธิภาพของเลเวล80 ของ Rob Lucci ครับผมประสิทธิภาพของเขาก็คือ พอคุณเลเวล80 แล้วคุณมี 5 ดาวใช่ไหมครับผมนะคุณจะสามารถที่โหดสัสๆตรงที่เมื่อเลือดของคุณเนี่ยครับผมนะมากกว่า 80 คุณก็จะ off god ครับผมนะคุณจะโหดขึ้น เวลาคุณตีเนี่ยเวลาคุณโจมตีศัตรูครับผมนะแล้วติดคิเนี่ยครับผมนะจะทำให้คุณนั้นมีโอกาสที่จะเพิ่มคิเข้าไปอีกเรื่อยๆนะคิแรงขึ้นเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมนะแล้วก็เมื่อคุณคิเนี่ย skill 2ก็จะ cooldown นะครับผมนะลด cooldown ลง 10% skill 2ก็คือจะเป็น skill นี้ครับผมนะวิธีการเล่นก็คือเปิดด้วย skill นี้ก่อนนะเปิดด้วยหมัด6ราชาแล้วก็ดัชนีเหล็กครับผมนะเพราะดัชนีเหล็กทำให้เกิดการคีรัวๆนะครับผมนะสิ่งสำคัญก็คือเหรียญที่เราใช้ครับผมจะเป็นเหรียญนี่ครับผมนะเป็นเรื่องของคาเวนดิชกับฟูจิโทระนะครับเรามากดที่ tag ครับผมนะเพื่อที่จะดูว่า tag นั้นมีอะไรบ้างมีของเดโรซ่าแล้วก็หมวกฟางแล้วก็กัปตันนะครับผมนะเดโรซ่าก็คือจะเป็นช่วยการเรื่องของนี่ครับ boost cooldown ครับผมนะ skill หนึ่ง skill หนึ่งก็คือจะเร็วขึ้น 14%ครับผมนะคือจะโกงมากครับผมนะถ้าหากว่าคุณมี 3 เหรียญเนี่ยก็ skill ก็คือจะ delay เร็วขึ้น 20%เลยนะครับผมนะค่อนข้างจะโหดส่วนอัน 2 ก็จะเป็นแบบตามนี้นะครับผมนะส่วนอัน 3 กัปตันก็จะเป็นเพิ่มเป็นเรื่องของการยึดธงเร็วขึ้น 14%นะครับแต่ว่าวิธีการหาเหรียญว่าจะใส่กับอะไรคุณก็กดที่middle with same tag อ่ะคุณก็ดูว่าเนี่ยเหรียญเนี่ยเวลาใส่ด้วยกันแล้วนะหมดเนี่ยเวลาใส่ด้วยกันแล้วก็คือจะเพิ่มเอฟเฟกต์นี้นะครับผมโอเคเดี๋ยวมาทำการเริ่มของบวกกันดีกว่าครับผมนะ League Battle ครับผมนะความโกงของ Rob Lucci เนี่ยคือจะค่อนข้างที่จะโหดมากนะพอคุณปล่อยหมัด6ราชาเข้าไปแล้วใช่ไหมครับแล้วคุณก็ใช้ดัชนีเหล็กว่าไหร่ปุ๊บครับผมนะดัชนีเหล็กจะทำการคีรัวๆถ้าหากว่าคุณมีเป็นเรื่องของ tag middle ที่แบบเหรียญที่เป็นแบบว่าเหรียญคีเยอะๆนะก็คือคุณจะคีแบบคีรัวๆนะคุณยิ่งคีคุณยิ่งโหดนะครับผมนะยิ่งเตะแรงยิ่งคียิ่งแรงอันนี้คือความโหดนะดาก็จะเป็นเรื่องของเดโรซ่าครับผมนะ54,000พลังของทีมเราครับผมนะโอ้โหมีแชงค์แขนเดียวได้แล้วก็มีฟูจิโทระโอเคค่อนข้างได้อยู่นะครับ53,000โอเคสูสีครับผม เดี๋ยวกูจะตีให้ยับเลยไอตัวเนี้ยไอตัวเนี้ยครับผมนะมันน่าจะขี้กากนะครับผมนะกูจะเล็งตัวที่คิดว่ามันกากครับผมนะโอเคโฟเดสเจอพลังระเบิดเวลาโลการะเบิดเวลา เริ่มเดินมาตั้งแต่น้องอยู่กับเขา มึงอยากลก ก้าวคุณเขาแปดสีทันดอยเอาคนละเจ้ากันหมัดหกราชา
หมัดหกราชา
หมัดหกราชาฟูกันเลยล่ะเป็นไงล่ะน้อง อ้าวเดี๋ยวมึงเจอพลังดัชนีเหล็กโลกันเดี๋ยวมึงเอาเมาโก้มายังไงเมาโก้มาไงมึงหนีไปไหนเฮ้ยมึงหนีไปไหนกันมึงเอาเฮ้ยมันวิ่งไปทีมกูเลยว่ะชิวๆเลยว่ะเฮ้ยมึงชิวจังวะฮัลโหล ฮะ ดัชนีเหล็ก แตกเข้าไปดีน้องครับผมกูเตะกูซบแตกเข้าไปอีกสองครับผมนะกูบอกเลยพวกกากกูชอบรังแกคนกากกูชอบรังแกคนกากกูชอบรังแกคนกากรับรุจิกูเตะรับรุจิแตกดิครับมาดิครับฮัลโหลเฮ้ยเดี๋ยวโยสคุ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 
ขาววายุ
โยสคุอย่าหนีอย่าหนีพี่โยสคุแตกไปดิครับผมนะพลังเท้าวายุกูหมัดหกราชาโลกันที่พวก
หมัดหกราชาขั้นสุดยอด
หมัดหกราชาโลกันที่พวกโอ้แตกเข้าไปโซโลโดนทีเดียวอีหนูเป็นไงล่ะน้องบอกเลยแต่พี่มันโหดเฮ้ย แล้วทีนี้เล็ก นี่ เซ็งเลยครับผมนะตาแรกมันแบบมันเร็วจังวะทำไมมันรวดเร็วขนาดนั้นมันโหดหรือยังไงก็บอกผมทีดิมันโกงเกินไปหรือยังไงว่า MVP ตกอยู่ที่แปะดูดแหนมากาย ว้าว คนเราก็ต้องมีบ้างครับผมนะการที่แพ้และชนะแต่ว่าถ้าหากว่าเจอ Rob Lucci เวล80ไปเนี่ยคือยังไงก็ชนะชิวๆสบายๆเบาๆครับผมนะ QC แบบ easy easy เดี๋ยวไปจัดอีก2เกม3เกม4เกม5เกม6เกม7เกม8เกม9เกม10เกมดีกว่าเบาๆไป อันนี้เป็นด่านเรื่องของอาราบาตาสเตจครับผมนะเดี๋ยวเจอกูหน่อยโอเค รอบนี้เราจะเจอเป็นก็อดเอเนลฟูจิโทระครับผมแล้วก็เป็นหนวดโอ้โหหนวดไอหนวดดำกับไอบาโทโลมิวเนี่ยนะครับผมนะบาโทโลมิโอเนี่ยโหดมากผมบอกเลยนะครับผมนะ อันนี้คือแบบไม่น่ากลัวไอสองตัวนี้นะครับผมบาโทโลมิโอก็จะเป็นแบบว่าปล่อย barrier ครับผมปุ๊บออกมาคือตอนนั้นผมแบบตามไม่ทันนะบาโทโลมิโอเพราะว่าผมติดกับทำคลิปอื่นอยู่ไง
No.
นะผมนะติดทำคลิปอันอื่นอยู่นะครับก็เพิ่งจะย้ายช่องมาอันนี้ก็มาอยู่ช่องแบบช่องแปะสายคนดีนะครับผมนะก็จะทำแบบเรื่อยเปื่อยนะครับผมนะแต่ก็ยังด่าเหมือนเดิมยังจังไรเหมือนเดิม 47,000 ผมว่ายังไงผมก็ชนะว่ะดูจากทรงละ อันนี้ก็จะพอน่ากลัวอยู่นะหนวดดำเนี่ยแต่เดี๋ยวดูหนวดดำนะ หนวดดำไอสัตว์มึงทำอะไรเอสไอ้เหี้ยกูอะ Rob Lucci ทำไมกูไม่ได้เป็นคนประหารเอสวะกูต้องได้เป็นคนประหารเอสดิแต่กูไม่ได้เป็นคนประหารเอสมึงเป็นคนแม่งทำร้ายเอสจับเอสไปให้กับรัฐบาลโลกพลังแห่งโซ่ ครับผมในวิชาลับ6รูปแบบท้าวายุยังไม่มารอก่อนโซโลจูโร่มาข้างๆครับผมนะแดดมาก่อนโอเคยึดธงมาแบบชิวๆอย่างน้อยเราก็ได้ยึดธงเราไม่มีคะแนนอะไรเราก็มีคะแนนยึดธงครับผมนะโซโลจูโร่สวยเยี่ยมมากมันโดดไปมันโดดโซโลไปครับผมนะมัดหกราชาบอกกันเด้เรียบร้อยครับผมนะ เดี๋ยวอยู่ข้างหลังมีคนอยู่ข้างหลังอี Rob Lucci อยู่นี่ดัชนีเหล็ก เรียบร้อยครับผมนะไม่รู้โดนใครหรือเปล่าครับผมมั่วชุลมุนไปหมดครับผมนะเสียเงินเสียเงินเราต้องเตะน้ำเงินเตะน้ำเงินเตะน้ำเงินกูเตะน้ำเงินมึงดูดเข้ามามึง black hole เหรอมึง black hole เหรอกูเตะกูเตะกูเตะฟูจิกูเตะเอาดิมึงทำไงกูเตะกูเตะรัวๆเอาดิเอามึงเตะเอามึงทำกูล้มแล้วไงกูเตะเดี๋ยวกูลุกขึ้นมาเตะซ้ำกูเตะกูเตะครับผมกูเตะครับผมกูเตะครับผมนะอีหนวดดำกูเตะกูเตะดำกูเตะกูเตะอีหนวดดำแตกครับผมนะ Rob Lucci เหรอมึงทำไมมึงจะดัชนีเหล็กกูเตะครับผมนะท้าวายุกูแข็งแกร่งกูบอกแค่นี้ครับผมนะ มัดหกราชามาตะฟักกูอีล้มล้มล้มมาหกราชาล้มไม่เป็นไรเอาโดนเพื่อนกูลุมโดนเพื่อนกูลุมกูก็มาลุมกับมึงอ่ะกูก็มาลุมกับมึงอ่ะกูก็มาลุมกับมึงอ่ะเอาดิฮัลโหลไม่ตายเหรอมึงควรตายได้แล้วมึงควรตายได้แล้วมึงควรตายได้แล้วมึงควรตายมึงควรตายอ่ะไม่ตายไม่ตายมันไม่ตายเว้ยมึงก็ตายสักทีดิเวนมึงจะยังไง เฮ้ยบาโทโลมิโอ้โหไอสัตว์มึงเก่งเหรอแต่ทีนี้เหล็กไปทีนึงอีน้อง ไม่โดนครับผมนะถือว่าเก่งถือว่าเก่งอุ้ย barrier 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 มึงแน่น barrier มึงแน่นครับผมนะมึงแน่นเหรอพวกมึงแน่นเหรอ barrier มึงแน่นกันเหรออุ้ยโอ้โหยอมยอมมันเถื่อนจริงครับผู้ชมมันเถื่อนจริงต้องหนีก่อนไอสัตว์เอ้ยหนีมา capture ก่อน ขอ capture คืนก่อนกูขอคืนหน่อย capture โอเคกู capture แล้วมึงเจอพลังหมัดหกราชาโลกาภิภพหมัดหกราชา
หมัดหกราชา
หมัดหกราชาแบกกันเนี่ยแตกครับผมนะหมัดเดียวครับผมรู้เรื่อง ยึดไปเพื่อนสวยทำดีทำดีทำดีเดี๋ยวมึงเจอพลังดัชนีโลกันครับผมนะดัชนีเด็กโลกัน ไม่โดนไม่เป็นไรครับผมนะไม่โดนไม่เป็นไรไม่โดนเราก็น่าเสียไปครับผมนะ พยักคลั่งเหรอมึงอะเอสเหรอเอสเหรอเอสเหรอกูเตะโฟจิโทระแตกไปด้วยดิครับเอสยังไงเอสยังไงเอสนิ่งๆเอสเอสนิ่งๆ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 ท้าวายุโลกันครับผมนะมึงตื่นขึ้นมา พลังหมัดหกราชา motherfucker โบเก้แม่งไม่โดนครับผมไม่เป็นไรไม่เป็นไรกูหนีมาก่อนไม่โดนก็หนีมาก่อน มึงใช้ sunshine เหรอมึงใช้ sunshine สู้กับกูเหรอเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงดูดกูเหรอฮะ แต่ทีนี้เล็กช็อปเปอร์ ช็อปเปอร์สลายครับผมนะทีเดียว ยังไงอีหนู เจอหนวดดำเหรอมึงหนวดดำเหรอมึงหนวดดำเหรอดำนักเหรอดำนักเหรอกูเตะแตกเหรอฮะมาชาวดีชีสเส อ้าวอีนี่หกราชาอ้าวเพื่อนกูไอ้เหี้ยกูเมา เฮ้ยเบาดิเพื่อนกูแดดมาก่อน เซ็งเลยครับผมนะรู้สึกว่าเราจะไม่ได้ MVP ว่ะท่านผู้ชม เราจะไม่ได้ MVP ว่ะ แต่ถ้าหากว่าคุณอยากจะแบบว่าใช้ skill รัวๆแบบนี้นะคุณต้องเวล80คุณต้องเปิดให้ได้3ตัวแบบผมนะครับผมนะซึ่งผมเสียค่อนข้างที่จะเยอะมากจริงๆนะครับผมนะบางคนผมบอกเลยว่าเสียเป็นหมื่นนะครับผมนะเห็นโพสต์กันในกลุ่มแบบเครียดเลยนะครับผมนะเสียเป็นหมื่นนะครับเพราะฉะนั้นเขาคงจะเจ็บกันน่าดูผมบอกเลยครับผมนะผมก็เอาใจช่วยทุกคนนะครับผมนะสู้ๆไปเกมที่3ต่อเลยอย่ารอช้าอย่าลีลานะ 80,000 พลังครับผมทีมเราโอ้ไอ้นี่น่าจะ bot ครับผมตัวเนี้ยไอ้สองโอ้ไม่น่า bot แล้วอะถ้าอย่างเงี้ยไม่น่า bot แล้วโซโลที่โหด 65,000กูว่ากูใส่เละไอ้พวกเนี้ยเคยเห็นคนเละไหมท่านผู้ชมเดี๋ยวท่านผู้ชมจะได้เห็นคนเละตุ้มเป๊ะละละเละตุ้มเป๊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 ะโซ มาก่อนเบาๆครับผมมึงวิ่งมาเลยมึงอย่ามารอช้ามึงวิ่งมาเลยมาเจอกูหน่อยฮะมาหกราชาไปก่อนทีนึงไปขำๆไปเพื่อนมาฮัลโหลราชนี fucking เหล็ก แม่งไม่โดนเลยไอ้เวนเอ้ยตั้งนานมึงทำอะไรเพื่อนกูมึงทำอะไรเพื่อนกูกูเตะกูเตะกูเตะขี้ครับผมกูเตะขี้กูเตะขี้กูเตะขี้แตกไปหนึ่งครับผมนะเบาๆเอาอีลูฟี่มึงนิ่งเหรอมึงนิ่งไงพี่บอกให้นั่งไงพี่บอกให้นั่งไงนั่งไงนั่งไงเฮ้ยแดดหนีมาก่อนเบาๆพี่บอกให้นั่งไงนั่งไงนั่งไงน้องน้องนั่งไงน้องนั่งไงครับผมน้องนั่งไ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 งไม่นั่งอ่ะน้องน้องไม่นั่งอ่ะน้องน้องไม่นั่งอ่ะนั่งไงนั่งไงเฮ้ยเฮ้ยแดดมาก่อนแต่ทีนี้เหล็กเบาๆเรียบร้อยครับผมนะนิ่งๆไปเบาๆครับผมหมัดหกราชาโลกันบุ้มเรียบร้อยแตกไปครับผมนะเฮ้ยมาอุ๊ยอีหนวดขาวเอ็ดเวิร์ดนิวเกตเอ็ดเวิร์ดนิวเกตมึงทำอะไรแอนแน่มึงเชื่องช้ามึงเชื่องช้า มึงอย่าเชื่องช้าอย่างนั้นฟูจิฮาระสวยอีน้องเยี่ยมมากเฮ้ยไอ้เพื่อนเราโทษโทษโทษกูเพลินไปหน่อยกูเพลินไปหน่อย เบาๆเบาๆเบาๆอีลูฟี่อีลูฟี่เบาๆลูฟี่เบาๆลูฟี่เบาๆไปครับผมไปครับผมแตกไปครับผมลูฟี่แตกไปอีน้อง เฮ้ยเอ็ดเวิร์ดนิวเกตโดนฉลามชนมึงรอดเหรอมึงรอดเหรอดัชนีเหล็กแต่มึงไม่รอดเพราะดัชนีเหล็กกูหรอกครับผมนะดัชนีเหล็ก เรียบร้อยเมาเหรอมึงกูเตะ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 แตกครับผมนะเอ็ดเวิร์ดบิวเกตอีเด็กเปรตมึงตายนะผมนะพี่น้องเจอกูกูพูดไม่ถูกแล้วกูพูดเมาไปหมดแล้วมันไงแล้วไงใครใคร500พอมันไปกับนครชัยแอร์กัน เอ้ย เฮ้ยไหนไหนเอามันจะแพ้เอาให้มันยึดก่อนให้มันยึดก่อนเออมันยึดไปดิมันยึดไปดิให้มันยึดเอา เพื่อนกูไม่ให้เพื่อนกูไม่ให้มึงยึดโอเคหมัดหกลายชาแตกไปหมู่คณะปะน้อง ไม่เป็นไรไม่เป็นไรกูเตะแบบเดียวๆก็ได้กูเตะเดียวๆก็ได้กูแดดออกมาครับผมนะแต่ทีนี้เล็กเอาไม่โดนแมงมั่วไอ้สัตว์เอ้ยมึงยังไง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 เอาต่อยกูได้ไงแต่ใครแคร์กูไม่กลัวตายหรอกไอ้สัตว์กูคืออมตะกูต้องกลัวละ <laughs> ต้องกลัวตายละไอ้เหี้ยเถื่อนเกิน ไอ้แชงค์เนี่ยมันโหดมากกับทีมผมเนี่ยครับผมดูมันฟันดิคือแบบมันไร้ความปราณีมากครับผมบอกแค่นี้นะครับผมนะ เอามึงต่อยใครมึงต่อยใครกูเตะกูเตะเฮ้ยโอ้โหไอ้สัตว์ <laughs> มึงโหดกันจังวะฮัลโหลหัว81ครับผมนะคือมันโหดกว่าผมนะถ้าเวลมากกว่า1เวลก็ถือว่าโหดกว่าแล้วครับผมนะฟูจิโทระมาก่อนเบาๆไปพยักคลั่งไม่มีใครโดนพยักคลั่งกูเลยครับผมนะอูกับ fucking บาสนิ่งๆไว้นิ่งๆไว้ฟันฟันไปฟันฟันไปครับผมนะมึงมามึงเดินมาโดนอุกกาบาตหน่อยไม่มีใครโดนอุกกาบาตกูอีกแล้วนะครับผมนะชีวิตกูเจริญบูรามาอีห่าฝันดิครับฝันดิครับโซโลเหรอโอ้โหโอ้โหโอ้โหเอาให้กูตายเถอะอย่างนั้นอ่ะงอให้กูตายเถอะอีห่าเอ้ยฝันเข้าไปดิครับผมนะกูตายอีเวนเอ้ยยังไงกูก็ตายยังไงก็ชนะนะครับผมตอนนี้แม่งชุลมุนมั่วซั่วหมดเลยครับผมแต่แชงค์มาบอกเลยว่าแชงค์ทีมเราแม่งโหดจริง นะแชงค์แม่งป่าเถื่อนเราชนะครับผมนะแต่ว่าเราไม่ได้ MVP แน่ๆเลยรู้สึกครับผมไอ้ต้องให้มันนะพี่ญี่ปุ่นกูนะพี่ญี่ปุ่นโคโรนาคือเอาไปเลยนะผมให้แบบให้อันดับหนึ่งเลยคือมึงปาดทีตายสารเหมือนกันไอ้เหี้ยแต้มเป็นหมื่นแล้วมั้งอีเวนนะครับ โอเคเอาง่ายๆครับผมนะเขาฆ่าไป8ผมฆ่าแค่5เองอ่ะคือแบบไม่ไหวอ่ะนะเขาสุดเกินนะครับผมนะเอาง่ายๆคลิปนี้ขอขอบคุณมากๆใจเฮียดูจบกันนะเพียงแค่คุณกดไลค์ Subscribe นั่นก็หมายความว่าคุณเป็นสปอนเซอร์และสนับสนุนผมเรียบร้อยแล้วกับ Rob Lucci อยากให้ผมทำตัวอะไรครับผมในเกม One Piece Bounty Rush สามารถคอมเมนต์ไว้ได้ครับผมนะถ้าหากคุณต้องการจะเล่นคุณสามารถกดได้ครับผมนะลิงก์ด้านล่าง description นี้นะแล้วจะเจอครั้งหน้าครับผมครั้งนี้จากลาไปก่อนสวัสดีครับผม
ฉันเหมือนกับคนที่ตาย เธอหายไปเหมือนยางลบ ฉันรู้สึกมันโดนตบ ฉันอยากตายกลายเป็นศพ แต่ความรักนี้ยังไม่จบ มันอยู่ในความทรงจำของฉันลึกๆในใจ มันอยู่ในใจของฉันลึกๆลงไป ไม่มีวันลืมและไม่มีวันเลือนลาง ความรักไม่จบ